ในคลิปนี้เรายังอยู่กับการสื่อสารข้อมูลด้วย nRF24L01 การสื่อสารข้อมูลบนคลื่นวิทยุ มันจะมีการสื่อสารอยู่ 2 อย่าง ก็คือการสื่อสารแบบทิศทางเดียว กับการสื่อสารแบบ 2 ทิศทาง ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการสื่อสารแบบ 2 ทิศทาง เมื่อเราส่งข้อมูลไปยังฝ่ายรับ ฝ่ายรับต้องมีการตอบสนองการส่งข้อมูลหรือการรับข้อมูลนั้นได้นะครับ ประโยชน์ของมันคือการทำ handshake เราจะได้รับรู้สถานภาพว่าข้อมูลนั้นส่งถึงปลายทางถูกต้องแบบสมบูรณ์แล้วหรือไม่ ไปดูตัวอย่างการทำงานทางด้านฮาร์ดแวร์และไปไล่โปรแกรมกันเหมือนเดิม ตามไปดูครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีเพื่อนๆกลุ่มเพลิน Arduino สวัสดีเพื่อนๆกลุ่ม Arduino Thailand และเพื่อนนัก DIY ทุกท่านนะวันนี้ตามสัญญาในคลิปที่ 2 นี้ เราจะว่าด้วยเรื่องของการสื่อสารข้อมูลแบบ 2 ทิศทางนะครับผม ในคลิปที่แล้วเราพูดถึงการสื่อสารข้อมูลแบบ one way communication เป็นการส่งออกไปอย่างเดียวไม่มีการตอบกลับจากภาครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปเปิดดูเราจะมี ส่งลิงก์มาให้ทางด้านซีกฝาของจอเราเนี่ยนะครับ ก่อนที่เราจะมานั่งไล่โปรแกรมกันเดี๋ยวให้เพื่อนๆไปดู การทำงานของโครงงานนี้ก่อนนะครับผมจะได้เห็นภาพรวมว่า เราทำอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเรามานั่งดูไล่โปรแกรมกันว่ามันสัมพันธ์ยังไงกับฮาร์ดแวร์โอเคตามไปดูฮาร์ดแวร์ก่อนครับ ก่อนอื่นเรามาดูหลักการทำงานของ โปรแกรมในระบบนี้ก่อนนะครับฮาร์ดแวร์ก็จะประกอบด้วยตัว Arduino nano นะครับ2ตัวแล้วก็มีตัวภาคส่งนะครับผมเป็น nRF 24L01 ทั้ง 2 ตัวนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ตัวที่รับข้อมูลไปแล้วก็จะส่งผ่านไปให้ตัว stepping motor นะครับจะใช้ตัว stepping motor driver ตัวนี้นะครับผมหลักการทำงานก็คือจะส่งจำนวนเพาที่จะหมุนไปให้ตัว stepping motor นะครับผมคราวนี้เรามาดูในส่วนของ ตัว serial monitor ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่า ทุกครั้งที่ตัวส่งเนี่ยส่งข้อมูลไปนะมันจะได้รับคำตอบคำว่าโอเคกลับมา นี่คือจำนวนเพาที่จะสั่งหมุนนะครับผมจะเห็นว่าตอนนี้ มันจะต่างกับโปรเจกต์คราวที่แล้วนะครับที่แล้วเป็นเรื่องของ one way communication นะครับ ปัญหาของ one way communication คือ ส่งข้อมูลไปแล้วเจ้ามอเตอร์เนี่ยมันจะต้องหมุนนะมันใช้เวลานะครับผมกว่าจะหมุนเสร็จคราวนี้เจ้าตัวนี้จะไม่รู้ว่ามันทำงานเสร็จหรือยัง เพราะว่าเป็นการสื่อสารทางเดียวในคลิปที่แล้วนะครับผมในคลิปนี้ มันจะไม่ส่งข้อมูลไปให้เจ้าตัวภาครับอีกจนกว่ามันจะได้คำตอบโอเคพอได้คำตอบโอเคมามันถึงจะส่งชุดใหม่ไป อันนี้คือเรานำไปประยุกต์นะครับนำเอาการสื่อสารข้อมูลแบบ 2 ทิศทางไปประยุกต์ เพราะฉะนั้นคือในลักษณะแบบนี้เราจะส่งอะไรข้อมูลอะไรไปจากตัวส่งไปยังตัวรับก็ได้นะครับในจำนวนเท่ากับ payload ประมาณคือ 32 ไบต์นะฮะทางนี้ก็คือเราสามารถจะคีย์นะฮะเหมือนเดิม แล้วก็ยังนี่ครับสามารถจะสั่งควบคุมได้ตอนนี้เราเขียนโปรแกรมให้ไม่สามารถจะ control มอเตอร์ได้ถ้าไฟ LED ตรงนี้ถือว่าเป็น disable หรือ enable นะครับติดหรือไม่ติดนะเรายังสามารถจะส่งคำสั่งควบคุมนะหนึ่งช่องนะไปสั่ง ควบคุมการทำงานของภาครับปลายทางได้อีกด้วย เราจะเห็นว่าถ้าเราส่งข้อมูลปุ่มออกไปอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะได้รับคำตอบโอเคกลับมาเดี๋ยวนะครับดูบรรทัดแรกเนี่ยนะครับ ผมกดปุ่มใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะก็จะได้คำตอบโอเคกลับมาจากทางด้านนี้นะถ้าเราส่งไปปุ๊บแล้วเราก็สามารถจะตอนนี้ก็สามารถจะควบคุมเจ้าตัว stepping motor ได้แล้วนะครับผมและยังเหมือนเดิมคือยังสามารถจะคีย์นะครับคีย์จำนวน เพาเข้าไปทางนี้ ไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบหรือหมุนซ้าย หมุนเดินหน้าหรือหมุนถอยหลังนะครับ เหมือนกับในโครงงานคราวที่แล้วนะครับ แต่คราวนี้ที่แตกต่างคือมีการสื่อสารข้อมูลแบบ 2 ทิศทาง โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่า 2 ทิศทางโปรแกรมมันจะเขียนแตกต่างกับคราวที่แล้วอย่างไร ตามไปดูในส่วนของโปรแกรมกันครับ หลังจากที่เห็นแล้วว่าโครงงานเราทำอะไรได้บ้าง ในโครงงานที่ 2 ของ nRF24L01 ตัวนี้ เรามาดูโปรแกรมทีละตัวกันนะครับผมเริ่มจากภาคส่งนะครับผม library ต่างๆ ยังคงเป็นเหมือนกับคลิปคราวที่แล้วเนาะเราก็จะต้อง include ตัว SPI เข้ามานะครับ include ตัว RF24 นะครับผมถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ไปจัดหามานะครับผม และเหมือนเดิมครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดู ในเวอร์ชั่นที่แล้วนะครับผมตัว Arduino -serial-ISR ตัวนี้เป็น header file ที่ผมเขียนขึ้นมาเป็นฟังก์ชันที่เกี่ยวกับ interrupt service routine ในเรื่องของ serial port นะครับผมแล้วก็ button ตัวนี้เป็นตัวฟังก์ชันที่กดปุ่ม คือว่ามีการกดปุ่มที่ joystick แล้วมันจะไปปิดเปิด LED ได้อ่ะโอเค ก็มีส่วนสำคัญตรงนี้ เพื่อนๆก็ เอาโค้ดไปก็เอาไอ้2ตัวเนี้ย header file ใส่ไว้ในโฟลเดอร์นั้น แล้วก็เรียกแบบนี้เลยนะครับ ใช้งานได้ไม่ต้องคิดมากนะครับผม ใน Setup ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับผม radio.set channel เป็น channel 35 เหมือนกับที่ผมอธิบายไว้ในคราวที่แล้วว่าเราพยายามหนีนะครับช่องที่มันเป็นช่องต้นๆ เพราะว่า Wi-Fi ที่บ้านเราอ่ะ เจ้าตัวเราเตอร์ต่างๆ มันจะใช้ช่องบนๆอยู่ เราก็หนีให้ไปช่องล่างๆซะจะได้ไม่ไปขี่กันมันไม่ไปกวนกันใน ช่องของการสื่อสารนะครับผม ภาคส่งเรายังเป็น minimum นะ PA ก็คือ power amp เนี่ยเรายังให้ค่ากำลังส่งออกอากาศต่ำอยู่เพราะว่าเราทดลองกันอยู่แค่บนโต๊ะนะครับผม ถ้าใครจะใช้เป็น maximum เพื่อนๆก็มาดูตรงนี้นะ อย่าลืมนะฮะเป็น maximum ตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนค่าความเร็วในการส่งข้อมูลแบบ bit rate ให้มันต่ำลงมาข้อมูลเพื่อนๆจะได้ไม่ loss ไม่ error นะครับผมเพราะว่าเพื่อนๆใช้กำลังส่งสูงนะครับแล้วก็อย่าลืมตัวฮาร์ดแวร์จะต้องมี 40 ไมโคร capacitor 10 ไมโครต่อระหว่างไฟบวกกับ ground ใกล้ๆกับขาของ nRF24L01 ด้วยนะครับผมคำสั่ง radio.stop listening นะครับเมื่อเราเป็นภาคส่งเราก็หยุดภาครับ เราทำหน้าที่เป็นภาคส่งนะครับผมคราวนี้มาดูตัว loop นะ loop ของเรา Main function ของเรายังทำงาน 3 ส่วนเหมือนเดิมนะครับผม ส่วนที่เป็นรับข้อมูลทางด้าน serial port หมายถึงตัวบอร์ดนะ Arduino nano ของเราจะสามารถรับข้อมูลเข้าทาง serial port ได้ด้วยนะครับหนึ่งฟังหนึ่งงานที่จะทำงานที่ 2 คือเช็คการกดปุ่ม มีการกดปุ่มไหม ถ้าไม่มีการกดปุ่มก็ลงมาดูว่าเจ้าจอยสติ๊กมีการโยกไหมนะครับจอยสติ๊กก็เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ if ตรงนี้ไปจนถึงจบ เพราะฉะนั้นใน loop นี้ทำงาน 3 งานเหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่จะไม่เหมือนเดิมกำลังจะตามมานะครับผมมาดูเลยว่า ถ้าจอยสติ๊กมันทำงานนะครับผมมีค่า deviate มีค่าเบี่ยงเบนจากไอ้เจ้าจอยสติ๊กที่มันอยู่กึ่งกลางเนี่ยนะมีการโยกนะครับผมค่าอนาล็อกที่เราอ่านได้เปลี่ยนไป นั่นหมายว่ามันจะต้องส่งข้อมูลเนี่ยไปให้ภาครับแล้วนะครับผมก็เงื่อนไขเหมือนกับคราวที่แล้วเหมือนเดิมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดูนะ ก็อย่าลืมไปกดดูคลิปคราวที่แล้วนะครับ จะได้ไม่ต้องอธิบายซ้ำให้มันเยอะๆเนาะหัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับผม หัวใจสำคัญในการทำงานนะครับผม nrf 24 tx data เป็นฟังก์ชันที่ผมเขียนขึ้นมาเป็นภาคส่งคำว่า tx คือ transmitter เนี่ยนะเป็นภาคส่ง เราได้ส่งตัว string ที่เราจะส่งไปให้ฟังก์ชันนี้นะไปดูกันฟังก์ชันนี้อยู่ข้างล่างนี้ nrf tx data นะครับผมรับตัว argument ที่ตั้งรับคือจะเป็น string เพราะฉะนั้นจะส่งมาจาก main function ก็ต้องส่งค่า string มาให้นะครับผมpayload เป็น local variable อีกตัวหนึ่งเพื่อจะส่งค่า payload หรือค่าที่จะส่งเนี่ยไปให้เจ้าตัว library ของ nRF24L01 หัวใจของฟังก์ชันนี้แล้วนะ ผมจะพยายามเน้นเสมอเลยว่าอะไรคือหัวใจในการทำงาน เขาบอกว่าจะต้องใช้คำสั่งนี้ก่อนเลย stop listening ถ้าจะเป็นภาคส่งต้องใช้คำสั่ง stop listening ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราใช้เป็น two way communication แล้วนะ มันอาจจะเป็นภาคส่งหรือภาครับอยู่ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าฟังก์ชันนี้เราจะเป็นภาคส่ง เขาบอกให้ใช้คำสั่งนี้เป็นคำสั่งแรก stop listening หยุดการฟังนะครับผม เพื่อจะทำตัวเป็นภาคส่งนะครับผมคำสั่ง radio writing pipe กำหนด address ที่จะส่งว่าจะส่งไปที่ address ไหนนะครับ variable ตัวนี้เป็นตัวเก็บ address เราอยู่เนาะ ภาคส่งกับภาครับจะต้องเป็น address เดียวกัน และคำสั่งสุดท้ายจะเป็นคำสั่งส่งก็คือ radio.write library มันก็จะทำการเอาค่าใน payload เราส่งไปยังภาครับ ตรงนี้จบในฟังก์ชันนี้แล้วนะครับผม คราวนี้เมื่อเราส่งออกไปแล้ว เราเป็นการสื่อสารข้อมูลแบบ 2 ทิศทางเราจะต้องทำอะไร เราจะต้องทำ nrf24 rx response นะครับผม ฟังก์ชันนี้ผมเขียนมาเพื่อจะไปรอรับการตอบสนองจากภาครับ เมื่อเราส่งข้อมูลไปแล้ว มันจะต้องตอบอะไรเรากลับมาสักอย่างหนึ่ง มันตอบกลับมาทางไหน มันตอบกลับมาเป็นค่าได้มาใน string ตัวนี้ นั่นหมายความว่าฟังก์ชันนี้มันจะ return ค่ากลับมา เราจะต้องมีตัวแปรมารองรับค่าที่มันจะส่งกลับมาจากฟังก์ชันนี้นะครับผมอ้าวตามไปดูฟังก์ชันในการ response ดูที่ว่ามันทำงานอย่างไร nRF 24 rx response จะเห็นว่าตัวข้างหน้าฟังก์ชันจะกำหนดเป็นตัวแปร string นั่นหมายความว่าเดี๋ยวมันจะส่งค่ากลับเป็น string นะครับผม จะต้องมีตัวรับมันเหมือนกับที่ตัวใน loop ฟังก์ชันทำมาดูหัวใจสำคัญของฟังก์ชันนี้นะครับ เราจะต้องทำตัวเป็นภาครับนะ มันต้องใช้คำสั่งนี้เป็นคำสั่งแรก radio.open reading pipe เป็นการกำหนดช่องที่จะรับว่าจะรับช่องของตัว pipeline ตัวไหนนะครับ โดยการที่เรากำหนด address เป็นการสื่อสาร peer to peer คือระหว่างสถานีกับสถานี เราจะใช้ address เดียวกันคำสั่ง start listening เริ่มที่จะทำการเปิดหูฟังแล้วนะ จะต้องรอแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเริ่มแล้วเราก็จะมารอตรงนี้ว่าใน loop while ตัวนี้นะครับผม มันจะรออยู่ด้วยเงื่อนไข 2 ตัวนะครับผม radio.available มีข้อมูลเข้ามาไหม หรือว่า time out หรือไม่นะครับผม ตรงนี้อธิบายนิดหนึ่งในการเขียนโปรแกรม เราคิดเองเป็นเหมือนมนุษย์คิดอ่ะ เราส่งข้อมูลไปนะครับผม แล้วฝ่ายรับไม่ตอบกลับมา เราจะต้องรออยู่ตรงนี้ตลอดกาลอวสานเลยนะครับผม ถ้าเราไม่มีการเช็ค time out นะครับผม อันนี้เราคิดเอง เราคิดเองได้นะครับผม เพราะฉะนั้นคือว่าในการส่งข้อมูลไปมันอาจจะข้อมูลไม่ถึงภาครับ ภาครับมันก็ไม่ตอบสนองเราอยู่แล้ว หรือมันตอบสนองมาแล้วเราไม่ได้นะครับ เราจะต้องไม่ติด loop นะครับอ่ะโดยเงื่อนไขตรงนี้นะสองเงื่อนไขตรงนี้คือมีข้อมูลเข้ามาไหม หรือว่าเป็น time out หรือไม่ ถ้ายังไม่เกิดทั้งสองอย่างนี้ มันก็จะวนอยู่ใน loop นี้นะครับ ใน loop while ตัวนี้ อันนี้มันวนมา มันมาเช็คอะไร มันมาเช็คว่าค่า t out เนี่ย มันมากกว่า 2,000 ก็คือ 2 วินาทีหรือไม่ 2,000 millisec ถ้ามากกว่าก็ set flag t out ให้มันเป็นจริงซะ แล้วก็ไอ้เจ้า text ตัวนี้นะ ให้ค่าเป็น time out แล้วก็หลุดจาก loop while เมื่อหลุดจาก loop while ปุ๊บ คราวนี้มาถึงตรงนี้ ก่อนที่จะออกไป ก่อนที่จะ return ค่าออกไป จะ return ค่าตัวไหน มาเช็คเงื่อนไขว่าถ้าไม่ใช่ time out นั่นหมายความว่ามันหลุดจาก loop while มาด้วยการรับข้อมูลมาได้ ถูกไหมครับตัว radio.available มันได้ข้อมูลมา เราก็จะทำการอ่านข้อมูลจากเจ้าตัว nRF24 นะครับผม ด้วยคำสั่ง radio.read นะครับ อ่านค่ามาเก็บไว้ใน array ที่ชื่อว่า text เสร็จแล้วเราก็ return ค่า text เป็นแบบ string ออกไป โดยใช้คำสั่งนี้นะครับ มากำหนดว่าไอ้เจ้าตัว array ตรงนี้เราจะส่งเปลี่ยนค่ามันเป็น string ออกไปนะครับผม เมื่อคำสั่งนี้ทำงานปุ๊บ มันก็จะส่งค่าตรงนี้นะครับผ่านต้นฟังก์ชันกลับไปหาตัวโปรแกรมใด ๆ ที่เรียกมันมานะครับผม เพราะฉะนั้นเมื่อทำฟังก์ชันนี้จบ เราจะได้ค่ากลับไปเป็น string 2อย่างก็คือว่าเป็นค่าที่ได้จากฝ่ายรับที่มัน response กลับมาหาเราไม่ว่ามันจะส่งอะไรมา หรือว่าค่า time out ที่เรา generate ขึ้นมาเอง เป็นการบอกไอ้เจ้าตัว main program main loop ที่เรียกมันมาตรงนี้ นะครับผมว่ามันได้อะไรมานี่นะครับ เมื่อมันกลับมาเราจะได้ string กลับมาอยู่ใน rf string ตรงนี้ rf str ตรงนี้มันจะได้มา 2 อย่างก็คือว่า ในโปรแกรมที่เราเขียนเนี่ยมันจะได้คำว่าโอเคกลับมา หรือได้คำว่า time out แค่นั้นเองนะครับ โดยความหมายนะครับ ถ้ามันได้ time out มา ตรงนี้เพื่อนๆก็ไปตัดสินใจต่อนะ ไปเขียนโปรแกรมได้ว่าถ้ามัน time out จะต้องทำอย่างไร จะต้องส่งซ้ำไหม มีความสำคัญขนาดนั้นหรือไม่นะ แต่ว่า ตรงนี้จะเป็นแค่ตัวอย่างให้เห็นว่ามันมีการตอบสนองระหว่างภาครับกับภาคส่งนะครับผม โอเค ในส่วนของภาคส่งหมดแค่นี้นะครับ คราวนี้เราไปดูว่าภาครับมันทำยังไงบ้าง ในโค้ดมันก็จะทำงานแค่ สลับกันนะครับผม ในส่วนของ Setup เหมือนเดิมครับ คล้ายๆกับภาคส่งนั่นแหละในการ initial ไอ้เจ้าตัว radio เนาะ คราวนี้มาดูในส่วนของตัว main loop ในภาครับทำอะไรบ้าง ในภาครับมีเงื่อนไขเดียวที่มันทำงาน นี่ครับจบ loop เลยก็คือว่าในฟังก์ชัน loop ตรงนี้ทำอยู่แค่อย่างเดียวคือรอรับข้อมูลจากภาคส่งนะครับผม มันก็มาเช็คคำสั่งนี้ radio.available ถ้ามีการส่งข้อมูลเข้ามา มันก็จะแค่ทำคำสั่งทั้งหมดที่อยู่ใน เงื่อนไขนี้เท่านั้นเอง ถ้าไม่มีก็วน loop อยู่ นะครับผม ถ้ามันมี Data เข้ามานะครับ radio.available เป็นจริง เราก็จะเริ่มนะครับกระบวนการต่างๆ ตามนี้คำสั่งที่เป็นหัวใจของภาครับเลยคือ radio.read นะครับผม แล้วก็ส่งตัว argument ไปให้นะครับ ส่ง address ไปให้ ก็คือตัว variable ตัวนี้นะ ส่งไปให้ไอ้เจ้า library ของ radio ตัวนี้นะครับผมทำงาน state led status เท่ากับ string text text ตัวนี้กลับมาจากบรรทัดนี้ครับ เมื่อบรรทัดนี้ทำงานเสร็จ มันจะได้ค่าใด ๆ ก็แล้วแต่มาในตัว variable ที่ชื่อว่า text เราก็แค่เอา text มาใส่ไว้ใน LED status ตัวนี้ทำให้ตัวมันเป็น string ซะนะครับ โดยใช้คำสั่งนี้ไปกำหนดว่าสิ่งที่เราจะ copy ไปไว้ไอ้ตรงเนี้ยให้มันเป็น string ซะ เพราะอย่าลืมว่า text ตัวนี้เราเป็น array อยู่เนาะ นี่นะ text ตัวนี้เราเป็น array อยู่เนาะ โอเค เมื่อเราได้มาแล้วนะครับผมตรงนี้เป็น trick เป็น trick เล็กๆนะครับผม เพราะว่า ภาคส่งมันส่งอะไรมา เช่นมีตัวเล็กตัวใหญ่คำว่า on เนี่ยมันจะเป็น o ตัวใหญ่ n ตัวเล็ก หรือว่า o ตัวเล็ก n ตัวใหญ่นะครับ มันจะไม่เข้าเงื่อนไข หรือว่าถ้าจะเข้าเงื่อนไขเราต้องไปเช็คเยอะ นะครับผม เราก็ทำให้ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ให้มันเป็นตัวใหญ่ซะหมด ด้วยคำสั่งนี้ to uppercase หมายความว่ามันจะเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็แล้วแต่ทำให้มันเป็นตัวใหญ่ซะทั้งหมด เพื่อที่จะเอามาทำตรงนี้ครับผม ไป compare ว่ามันเป็น on เป็นคำสั่ง on เป็นคำสั่ง off หรือว่ามันเป็นคำสั่ง toggle ที่ได้มาจากภาคส่งนะครับผม เพื่อเราจะได้ไปปฏิบัติตามคำสั่งนั้นๆ แต่ถ้าไม่ใช่ทั้งสองอย่างเราก็มาเช็คว่าตัวอักษรตัวแรกที่เราได้เข้ามาเนี่ยมันเป็นเครื่องหมายบวก หรือว่าเครื่องหมายลบ เพราะว่าถ้ามันเป็นเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบสิ่งที่ตามมามันจะเป็นค่าจำนวน step ในการที่มันจะเป็นหมุน stepping motor นะครับผม โดยเงื่อนไขของตัวนี้นะ if ของอันนี้นะครับ เงื่อนไขนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับการทำงานเกี่ยวกับมอเตอร์ทั้งหมด นั่นหมายความว่ามันจะได้ค่า ที่จะสั่งให้มอเตอร์หมุนซ้ายหรือหมุนขวา เหมือนกับคลิปคราวที่แล้วแหละนะครับผมแต่ว่ามันจะมีสิ่งที่แตกต่างนิดนึงคือว่าเมื่อมันได้มาแล้วนะครับผมมันไปสั่งให้มอเตอร์หมุน clockwise หมุนตามเข็มนาฬิกา หรือว่าหมุนทวนเข็มนาฬิกา counter clockwise กี่ step ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ได้จำนวน step มาแล้วเนี่ยเท่าไหร่ เราไปฟังก์ชันของมอเตอร์เนี่ย เราจะต้องทำให้ step นั้นหมุน แล้วก็รอจนมันหมุนจบนะครับผมก็คือสั่งมันหมุนทีละ step นี่แหละ clock step ไปจนมันจบ เพราะฉะนั้นมันจะเกิดเวลาขึ้นจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับจำนวน step ที่ภาคส่งมันส่งมานะครับผมแต่ผมกำลังจะบอกว่ามันจะไม่กลับมาจนกว่ามันจะทำให้มอเตอร์นั้นหมุนจนจบ นั่นหมายว่ามันเกิดค่า delay ขึ้น ตามจำนวน step ที่มันส่งมาจากภาคส่งนะครับเมื่อมันกลับมาแล้วเนี่ยเราจะต้องทำการ response จะเห็นว่าเราไม่ response เลย เราไม่ใช่รับข้อมูลได้แล้วตรวจสอบข้อมูลเสร็จแล้วเราไปบอกภาคส่งเลยว่าฉันได้ข้อมูลแล้ว แต่เราจะรอจน เราทำงานจบในส่วนของคำสั่งนั้น เราถึงจะมาบอกว่าฉันโอเคแล้วฉันรับข้อมูลได้แล้วฉันก็ทำงานฉันเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คือความหมายในการเขียนโปรแกรมนะ เรามาไว้ล่างสุดนี่ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตรงนี้ถ้าคุณสั่งปิดเปิด LED ก็เร็วขึ้นนะครับผมปิดเปิดเสร็จมันก็หลุดมาถึงตรงนี้เลย ก็ response คำว่าโอเคไปได้เลยนะครับผมหรือว่าได้อะไรมาก็แล้วแต่ที่ไม่อยู่ในเงื่อนไขทั้งหมด มันก็ตอบว่าโอเคไปแล้วฉันได้ไปแล้ว ฉันไม่รู้นะแต่ไม่ได้ทำงานอะไร มันก็จะตอบไปโดยที่ ไม่มีการ delay นะครับผมแต่ถ้า ไปติดเงื่อนไขของ stepping motor เมื่อไหร่ มันจะไปติดอยู่กับ loop ของมันจะไปติดอยู่กับฟังก์ชันของการทำมอเตอร์หมุน เพราะฉะนั้นมันก็จะ delay ไปในตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับผมเราเอาคำสั่งนี้ในการ response มาดักไว้ข้างล่างนี้เอาไปดูกันว่า response มันทำงานยังไงนะครับผม Send response นะครับคำสั่งนี้นะ send response เราได้ส่ง string ที่เนี่ยเครื่องหมายตกใจกับคำว่าโอเค อันนี้เรากำหนดเองนะ เพื่อนๆจะกำหนดเป็นอะไรก็แล้วแต่แก้ที่บรรทัดนี้ได้เลยนะครับผม ส่งมาให้เจ้าตัวฟังก์ชัน send response นี้นะ ส่ง string ตัวนี้มาให้ปุ๊บ เขาบอกว่าถ้าเราจะทำให้ภาครับเป็นภาคส่ง คำสั่งแรกที่จะต้องทำเลย อันนี้ library เป็นคนกำหนดนะ เราจะต้องใช้คำสั่ง radio.stop listening เมื่อกี้เราเปิดหูฟังอยู่เราเป็นภาครับ แต่นี่เราจะเป็นภาคส่งแล้วเราต้องปิด ภาครับนะ stop listening ซะนะครับผมแล้วก็ open writing pipe กำหนดช่องที่จะส่งแล้วนะครับผมว่าจะส่งไปที่ address ไหน 2 สถานีนี้ address เดียวกัน 2 โปรแกรมต้องเป็น address เดียวกันเนาะ แล้วก็ทำการเอาค่า string ตัวเนี้ย copy ใส่ลงไปใน text ซึ่ง text นี้มันเป็น array อยู่นะครับผมใช้คำสั่งนี้เลย นะครับ คำสั่งลอกไปตามนี้เลยใช้คำสั่งอื่นไม่ได้ error นะครับผม ก็คือโดยความหมายก็คือว่าเอาค่าใน string ที่มันส่งเข้ามาใส่ลงไปใน array ตัวนี้ แล้วก็ใช้คำสั่งหัวใจของการส่งอยู่ที่คำสั่งนี้ radio.write นะครับผม argument ที่ส่งไปคือ address ของ text address ของ variable ที่ชื่อว่า text นะครับผมแล้วก็จำนวน byte เสร็จแล้วเมื่อส่งเสร็จแล้วนะครับผมเราจะต้องทำให้มันเป็นกลับมาเป็นภาครับเหมือนเดิมนะครับผมโดยใช้คำสั่ง radio.open reading ไปกำหนด address ที่จะเป็นภาครับ ก็คือ address เดิมมาแหละ แต่ว่าคราวนี้กำหนดให้มันเป็นภาครับนะครับผม แล้วก็เริ่มที่จะให้มันเป็นภาครับด้วยคำสั่ง radio.start listening ก็คือเริ่มต้นที่จะรับฟังต่อไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นในฟังก์ชันนี้จบแล้ว ตอบ response กลับไปเรียบร้อย ก็กลับมาที่ตรงนี้ เมื่อกลับมาถึงตรงนี้ก็จะกลับไปที่ loop เดิม รอว่ามีการส่งข้อมูลมาจากภาคส่งหรือไม่นะครับผมถ้ามาแล้วก็มาแปลความหมายนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้ เพราะฉะนั้นในโครงงานนี้ ทั้งภาครับและภาคส่ง เป็นการสาธิตให้เห็นการสื่อสารข้อมูลแบบ 2 ทิศทาง โดยที่ นำคำสั่งนะครับผมมาร้อยเรียงว่าใครจะเป็นภาครับภาคส่งตอนไหน จริงๆ เรื่องพวกนี้เราคิดเองก็ได้นะครับผมก็คิดขึ้นมาเองตรงนี้ เพราะว่าเราเห็นอยู่แล้วว่าในเมื่อ nRF 24 ข้างหนึ่งมันเป็นภาคส่งมันใช้คำสั่งแบบนี้ อีกข้างหนึ่งมันเป็นภาครับมันใช้คำสั่งแบบนี้ ก็แค่เราสลับที่กัน เอาคำสั่งมาสลับที่กันในเวลาที่เหมาะสม คือถ้า ตอนนี้เราจะเป็นภาคส่งเราก็ใช้คำสั่งรูปแบบของภาคส่ง ต่อไปนี้เราจะเป็นภาครับตัวเดียวกันเนี่ยนะ เราก็เปลี่ยนฟังก์ชันให้มันเป็นภาครับแค่นั้นเองนะครับผม อย่างที่ผมทำเป็นตัวอย่าง แต่ว่าได้มาทำเป็นแอปพลิเคชันให้เห็นว่าโอเค ถ้าเราทำงานกับสิ่งที่มันมีเวลาที่ไม่เท่ากันนะครับผม การ delay ไม่ใช่เหตุ การ delay ด้วยค่าคงที่ไม่ใช่เหตุผลที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นการตอบสนองจากภาครับหรือภาคส่งเนี่ยมันเป็นการสื่อสารกันแบบคุยกันนะครับผมอ่ะอันนี้คือตัวอย่างที่เรานำมาประยุกต์ให้เห็นว่าถ้าเราจะใช้ two way radio communication มันมีประโยชน์อย่างไรนะครับผมโอเค ถ้าเพื่อนๆชอบใจนะครับ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆของเพื่อนได้รับรู้อีกทีหนึ่งเผื่อว่าจะไปเกิดประโยชน์กับเพื่อนๆที่จะเอาโค้ดไปใช้ประยุกต์ใช้ ให้เกิดประโยชน์ต่อไปนะครับผมและอย่าลืมนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้ กดติดตามช่องของเรานะครับ ปุ่มสีแดงกดติดตามช่องของเราไว้ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเพื่อนๆที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้ที่เราจะทำมานำเสนอเรื่อยๆนะครับผมเราจะไม่เอาแค่ตัวอย่างโปรแกรม บนอินเทอร์เน็ตมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง แต่เราจะมาประยุกต์ มาทำแอปพลิเคชันให้เห็นว่ามันจะต้องทำงานอย่างไรในโครงงานนั้นบ้างนะครับผมเราจะทำ เป็นลักษณะโครงงานแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับผมเพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามไว้นะครับผม หนึ่งเรื่องราวที่คุณรู้จะมีคนอีกจำนวนมากที่ไม่รู้ ถ้าเพื่อนๆรู้เรื่องใดนำมาแบ่งปันบนสังคมแห่งการเรียนรู้ เพื่อว่าสังคมแห่งการเรียนรู้จะได้ดีขึ้นนะครับผม เรามีคอร์สออนไลน์นะครับผมมีคอร์สออนไลน์ดีๆ ที่ทำตัวอย่างโครงงานแบบนี้แล้วมาอธิบายกันละเอียดละเอียดกว่านี้นะครับผมเพื่อจะให้เพื่อนๆที่ ยังเขียนโปรแกรมเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับผม ได้รู้ว่าแต่ละคำสั่งมันทำงานอย่างไร เป็นหัวใจของโปรแกรมอย่างไร แล้วเพื่อนๆจะแก้ไขให้มันเป็นงานของเพื่อนๆเองจะแก้ไขที่ตรงไหน เราจะเล่ากันละเอียดกว่านี้ เพราะว่าในคอร์สนั้นจะมีคลิปอยู่เยอะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ดูรายละเอียดใต้คลิปนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆสำหรับวันนี้ก็คงต้องจากกันไปด้วยเวลาเป็นเท่านี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ